เยเวรังอุปเนยหันติเวรังเตสังนะสัมมติแปลว่า เวรของผู้จองเวรย่อมไม่ระงับ เวรของผู้จองเวรมีเช่นนี้ เวรไม่มีทางดับระงับผัน ยิ่งแกล้งเขาเวรชั่วยิ่งผัวพัน ไม่มีวันสิ้นสุดไม่หยุดเลย เพราะต่างฝ่ายต่างปองจองอาฆาตพยาบาทเข็นฆ่านิจาเอ๋ยยิ่งบีบคั้นบ้าคลั่งอย่าหวังเลยเวรจะเฉยหยุดลงคงไม่มี พระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดและกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ในวิงนางเวา สองสามีภรรยาชาวบ้านตำบลวัดโบสถ์ ประกอบอาชีพโดยการทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปในละแวกนั้น แต่ว่าฐานะของคนทั้งสองนี่ไม่ค่อยมั่นคงนักเพราะว่า มีที่นาเป็นสมบัติของตนเองน้อยมีไม่กี่ไร่ ก็เลยมีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวอยู่เพียงไปได้วันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งก็ไม่มีเงินเหลือใช้เหมือนกับบ้านอื่นๆเขา แต่ว่าสองสามีภรรยานี้มีสิ่งที่เป็นสมบัติอันภาคภูมิใจ เหนือกว่าชาวบ้านทั้งหลายถิ่นเดียวกันอย่างหนึ่งก็คือ มีลูกสาวซึ่งมีรูปร่างสวยงดงามแล้วก็กำลังอยู่ในวัยสาว เป็นเสมือนดอกไม้ซึ่งมีสีสวยกลิ่นหอมกำลังบานส่งกลิ่นติดอยู่กับต้น ก็ ให้มวลหมู่ภมรทั้งหลายนี่ก็โบกบินมาเชยรสกลิ่นอย่างไม่รู้เบื่อ หวานนี่เป็นลูกสาวคนเดียวของนายวิงแม่เหว่า เป็นหญิงสาวที่สวยเกินตัวงามเกินฐานะ แม้จะอยู่ในเสื้อผ้าเก่าๆไร้เครื่องประดับเสริมความงดงามให้แก่ตัวเองเหมือนกับลูกคนมีเงินทั้งหลาย แต่หวานก็มีความงามอย่างยอดเยี่ยมตามที่ธรรมชาติเสกสรร แล้วก็ให้ไว้กับเรือนร่างก็เลยไม่จำเป็นจะต้องตกแต่งเพิ่มความสวยแก่ตัวให้ยุ่งยากเป็นการหมดเปลืองโดยใช่เหตุ ผู้ชายแถววัดโบสถ์และตำบลใกล้เคียงหลายคน ต่างก็มุ่งหวังจะได้หวานเป็นคู่ครองเพราะพอใจในความงามของหวาน แต่หวานก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยอมปลงใจรักใคร่กับใครแน่นอน ซ้ำในวิงผู้เป็นพ่อก็ออกจะหวงลูกสาวอยู่มาก เพราะว่าหวานเป็นลูกคนเดียวซึ่งพ่อแม่แสนรัก แล้วก็ปลูกความหวังล่วงหน้าไว้ว่าลูกคนนี้ จะช่วยพยุงฐานะพ่อแม่ให้มั่นคง โดยจะได้เป็นที่พึ่งเพื่อพ่อแม่จะได้รับความสบายใจตอนแก่บ้าง แต่ความหวังของนายวิงและแม่วาวนั้นจะเป็นไปได้อย่างใจหรือเปล่านั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ เมื่อปีที่แล้ววัดโบสถ์เนี่ยมีงานก่อพระเจดีย์ทรายแล้วก็ปิดทองพระซึ่งเป็นงานประจำปี โดยมีมหรสพสมโภชอย่างสนุกสนานถึงสามวันสามคืนเหมือนกับทุกๆปี หวานก็ออกไปเที่ยวงานวัดทุกคืนติดต่อกันจนเลิกงาน แล้วก็จากการไปเที่ยวงานวัดครั้งนี้เองก็ทำให้หวานซึ่งยังไม่เคยสนใจผู้ชายคนไหนมาก่อนเลย เกิดความรู้สึกพอใจชายแปลกหน้าคนหนึ่งซึ่งพยายามตีสนิทกับหวานอย่างใกล้ชิด จนหวานต้องเก็บเอาใบหน้าและคำพูดของชายคนนี้ มาจำแล้วก็ฝังอย่างติดหูติดตาไปนอนคิดคืนละนานๆอย่างไม่เคยเป็นมาเลย แล้วก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าเกิดความสนใจผู้ชายคนนี้ แม้ว่าจะเพิ่งพบแล้วก็รู้จักกับเขาเพียงไม่กี่คืนก็ตาม ความจริงคนที่พยายามเข้ามาใกล้ชิดกับหวานเมื่องานปีวัดโบสถ์เนี่ย ไม่ใช่คนพื้นตำบลนี้แต่มารับราชการอยู่ประจำท้องถิ่นเมื่อไม่นานนัก โดยเป็นข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจที่อำเภอแล้วก็มียศเป็นสิบตำรวจโทชื่อยิ่ง เรื่องของหมู่ยิ่งเนี่ยยังไม่มีใครทราบแน่นอน ว่าเป็นคนตัวเปล่ายังโสดอยู่หรือว่ามีลูกมีเมียแล้ว เพราะรู้กันเพียงว่าหมู่ยิ่งคนนี้ย้ายมาจากจังหวัดอื่นแล้วก็มาประจำอยู่ท้องถิ่นนี้แต่ผู้เดียว โดยพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักใกล้ๆสถานีตำรวจนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามีบุตรภรรยาอยู่ด้วย หมู่ยิ่งเป็นชายรูปงามคนหนึ่งแล้วก็ยังพูดเพราะอีกด้วย ท่าทางก็มีเสน่ห์ชวนให้เพศตรงข้ามพึงพอใจไม่น้อย ซ้ำเป็นตำรวจซึ่งมียศเป็นถึงผู้หมู่ เมื่อแต่งกายอยู่ในเครื่องแบบก็เพิ่มความสง่าและมีความผึ่งผายเอาเรื่องทีเดียว หมู่ยิ่งเพิ่งจะมารู้จักชาวบ้านแถบวัดโบสถ์เป็นครั้งแรก ตอนที่ถูกสั่งให้มารักษาการในงานปีของวัดนี้พร้อมกับตำรวจอีกสองนาย และเมื่อได้พบกับหวานซึ่งมาเที่ยวงานวัดในคืนแรกก็เกิดความสนใจ เพราะหวานเป็นผู้หญิงที่งามสะดุดตา ก็เลยพยายามใกล้ชิดแล้วก็หาเรื่องพูดคุยด้วย พร้อมทั้งแสดงความเอื้อเฟื้อแก่หวานและแม่วาวเป็นพิเศษ ก็เลยทำให้หวานเกิดความพอใจต่อหมู่ยิ่งนัก และเมื่อได้พบกันอีกในคืนต่อๆมาก็ยิ่งสนิทสนมกันเพิ่มขึ้น จนหวานต้องเก็บเอารูปร่างและคำพูดของหมู่ยิ่งไปนอนคิดคืนละนานๆด้วยอารมณ์อันประหลาด แม้งานวัด วัดโบสถ์จะเลิกไปแล้วตั้งหลายวัน แต่ว่าหมู่ยิ่งก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาโดยพยายามติดต่อกับหวานอย่างเปิดเผย ซึ่งนายวิงและแม่วาวก็แสดงทีท่าว่าไม่รังเกียจหมู่ยิ่งเลย ซ้ำยังเปิดโอกาสให้หมู่ยิ่งและหวานได้ใกล้ชิดกันโดยสะดวกไม่ขัดขวางห้ามปรามแต่ประการใด เพราะว่าผู้ชายอย่างหมู่ยิ่งตามสายตาและความรู้สึกของนายวิงแม่เวา เข้าใจว่าหมู่ยิ่งน่ะเป็นคนดีมีหน้ามีตา ตลอดจนมียศและตำแหน่งอันสำคัญอยู่ในท้องถิ่นนี้คนหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเงินเดือนเป็นรายได้ประจำแน่นอนซึ่งเหนือกว่าผู้ชายอื่นๆในละแวกบ้านถิ่นนี้ทั้งสิ้น ถ้าหมู่ยิ่งพอใจและมุ่งหมายจะเลี้ยงดูลูกสาวตัวจริงๆ ตัวก็จะพลอยมีหน้ามีตาแล้วก็หายห่วงเรื่องอนาคตของลูกต่อไป แล้วก็จะมีคนเกรงใจเพราะตัวเป็นพ่อตาแม่ยายของหมู่ยิ่งอีกด้วย ฉะนั้นนายวิงซึ่งเคยเป็นคนห่วงลูกสาวก็เลยเปลี่ยนนิสัย โดยสนับสนุนให้หมู่ยิ่งกับหวานได้สนิทสนมกันเป็นพิเศษเพราะเกรงไปว่าจะต้องพลาดไม่ได้เขยที่สมใจ ยิ่งนานวันความสัมพันธ์ระหว่างหมู่ยิ่งกับหวานก็เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ จนชาวบ้านแถบวัดโบสถ์ก็ร่ำลือกันอย่างสนุกปากว่าไม่ช้าหรอกตาวิงยายว่าวคนเห่อลูกเขยก็จะได้หลานโดยไม่ต้องแต่งงานลูกสาว ข่าวเรื่องนี้ทำให้นายวิงต้องกระทบใจมากอยู่เหมือนกัน เพราะปากของคนมีอิทธิพลไม่น้อยทำให้ผู้ถูกนินทาเนี่ยเกิดความวุ่นวายใจแล้วก็อับอาย จนไม่มีความสุขได้ ฉะนั้นในวันหนึ่งเมื่อมีโอกาสนายวิงก็ถามลูกสาว เรื่องของเอ็งกับหมู่ยิ่งนะเอ็งตกลงกับเขาว่ายังไงฮะ ก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรกับเขาหรอกจ้ะพ่อ ก็เขายังเฉยๆอยู่บ้าไม่ยังไงกันก็ติดต่อกันอยู่ตั้งนานสองนานแล้วทำไมไม่ตกลงให้เรียบร้อยสักที หมู่ยิ่งเขาไม่บอกเองหรือว่าจะมาสู่ขอและจัดการแต่งงานตามประเพณีเมื่อไหร่ ฉันเคยให้เขารีบมาสู่ขอแล้วก็แต่งงานกันให้เรียบร้อยให้มันสิ้นเรื่องกันไปแต่เขาผลัดว่าต้องรอไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะแต่งงานกับฉันยังไม่ได้ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันที่เขาว่ายังไม่พร้อมนะเพราะติดขัดด้วยเรื่องอะไรแต่ว่าไม่อยากจะเซ้าซี้ถามให้เขารำคาญใจเพราะรู้ว่าเขาก็รักฉันอยู่มากเมื่อเขาบอกให้รอไปก่อนก็ควรจะรอไป ฉันว่าตามใจเขาดีกว่านะพ่อ ในวิงฟังลูกสาวก็ต้องยอมสงบใจรอ เพื่อให้หมู่ยิ่งพร้อมที่จะมาสู่ขอลูกสาวตัวตามที่เขาได้พูดเอาไว้ต่อไป เวลาผ่านพ้นไปอีกหลายเดือนหมู่ยิ่งก็ยังติดต่อกับหวานอยู่อย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม และเมื่อหวานพยายามรบเร้าขอให้หมู่ยิ่งรีบจัดการแต่งงานกับตัวเพื่อไม่ต้องเป็นขี้ปากของชาวบ้าน หมู่ยิ่งก็ขอผลัดโดยอ้างเหตุผลเหมือนเดิมอีก จะเป็นเพราะหนุ่มสาวทั้งสองนี้ใกล้กันมากจนเกินไป หรือด้วยความสมัครใจร่วมกันก็ไม่ทราบอยู่ๆหวานก็เกิดมีอาการแสดงออกมาให้ปรากฏอย่างเปิดเผยว่าตัวเองเริ่มตั้งท้อง แล้วก็ยอมสารภาพกับพ่อแม่ตามตรงว่าได้เสียตัวให้กับหมู่ยิ่งหลายครั้งแล้วจนเกิดอาการเช่นนี้ขึ้น นายวิงนางวาวฟังเรื่องจากลูกก็แสนที่จะตกใจก็หาโอกาสพูดกับหมู่ยิ่ง ให้รีบกู้หน้าอย่าให้ตัวต้องอายชาวบ้านทั่วไปเลยโดยขอให้จัดการแต่งงานกับลูกสาวตัวให้เสร็จสิ้นไป จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่หมู่ยิ่งจะจัดมาก็แล้วกันขอเพียงให้ทำตามประเพณีเพื่อจะกู้หน้าคนทั้งสองแล้วก็ลูกสาวของตนสักครั้ง ตอนแรกหมู่ยิ่งก็ยังเบี่ยงบ่ายเหมือนเดิมอีกครั้นเมื่อในวิงคาดคั้นขอร้องจริงจังขึ้น หมู่ยิ่งก็กลับพูดบอกว่า อืมจะต้องแต่งให้ยุ่งยากทำไมเพราะว่ามันได้เสียกันเองแล้วต่อไปคนก็รู้กันเองอะไม่เห็นน่าจะวิตกอะไรนี่ครับ คำตอบของหมู่ยิ่งทำให้ในวิงแค้นใจเป็นที่สุดเพราะหมู่ยิ่งแสดงน้ำใจว่าไม่ได้รักลูกตนด้วยใจจริง แต่มุ่งที่จะทำลายเชยชมคล้ายกับเห็นเป็นเครื่องบำเรอสำหรับอารมณ์ใคร่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ก็เลยเข้าเถียงต่อปากต่อคำกันอย่างรุนแรงจนเกิดการวิวาทกันขึ้น แล้วก็หมู่ยิ่งได้จากไปด้วยความไม่พอใจเช่นกัน ด้วยความแค้นซึ่งฝังอยู่ในใจทำให้นายวิงต้องไปร้องเรียนฟ้องหมู่ยิ่งต่อหัวหน้าสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหมู่ยิ่งเพื่อขอให้จัดการบังคับหมู่ยิ่งจดทะเบียนสมรสกับลูกสาวตัวให้เป็นหลักเป็นฐาน แม้ว่าจะไม่แต่งงานกันอย่างออกหน้าออกตาตัวก็จะยอม และเมื่อหัวหน้าสถานีตำรวจผู้นั้นทราบเรื่องตลอดก็ชี้แจงให้นายวิงเข้าใจตามจริงว่า เออหมู่ยิ่งนะเขาไม่ใช่คนโสดตัวเปล่านะ ที่จริงเขามีลูกมีเมียเป็นหลักฐานแล้วเขาทิ้งครอบครัวไว้ที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมของหมู่ยิ่งแล้วก็ภรรยาเขาเพราะฉะนั้นเรื่องที่หมู่ยิ่งได้เสียกับแม่หวานเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องที่สมยอมกันเองเพราะว่าผู้หญิงก็อายุบรรลุนิติภาวะแล้วจะให้จดทะเบียนซ้อนขึ้นโดยยังไม่ได้หย่ากับภรรยาเก่านะไม่ได้มันเป็นการผิดกฎหมาย จะทำได้อย่างเดียวก็คือเรียกตัวหมู่ยิ่งมาตักเตือนแล้วก็แนะนำให้เลี้ยงดูส่งเสียแม่หวานและลูกซึ่งจะเกิดต่อไป แต่ถ้าหมู่ยิ่งดื้อดึงไม่ปฏิบัติตามก็ย่อมจะต้องมีความผิดฐานละเมิดวินัย แล้วก็ขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาตลอดจนประพฤติตนเสื่อมเสียไม่สมควรจะเป็นข้าราชการต่อไป ซึ่งจะต้องถูกย้ายหรือว่าถูกปลดออกจากราชการอันเป็นเรื่องร้ายแรงแล้วก็กระทบกระเทือนกับทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่น่าคำนึงถึงก็คือลูก แม่หวานซึ่งกำลังจะเกิดเนี่ย อันจะมีสภาพเป็นลูกนอกกฎหมาย ควรจะหาทางให้หมู่ยิ่งจัดการจดทะเบียนรับเป็นบุตรให้ถูกต้องในภายหน้า ด้วยเหตุนั้นระยะนี้ก็สมควรจะสงบเรื่องไว้เพื่อหาทางพูดจากับหมู่ยิ่งแต่โดยดีจะดีกว่า เพราะถ้าจะทำรุนแรงก็จะเกิดผลร้ายมากกว่าที่จะเป็นเรื่องดี นายวิงก็เลยต้องยอมจำนนตามเหตุผลที่หัวหน้าสถานีตำรวจชี้แจง แล้วก็พกความผิดหวังกลับบ้านไม่กล้าจะตึงตังทำอะไรกับหมู่ยิ่งตามที่ตั้งใจไว้ ทั้งนี้ก็เพราะลูกสาวตัวก็เสียตัวแก่เขาแล้วแล้วถ้าหมู่ยิ่งต้องถูกย้ายหรือถูกออกจากงานโดยตนเป็นต้นเหตุ ก็จะเกิดความร้าวฉานระหว่างหมู่ยิ่งกับลูกสาวของตนโดยไม่มีทางจะต่อกันได้ติด ซ้ำร้ายหลานซึ่งจะเกิดในไม่ช้าก็จะต้องกลายเป็นลูกนอกกฎหมายไป ก็เลยต้องข่มใจโดยยอมทนเป็นเบี้ยล่างแก่หมู่ยิ่งด้วยความจำเป็นและจำใจ จะเป็นด้วยหมู่ยิ่งได้แม่หวานมาเป็นเมียเรียบร้อยแล้วหรือว่าเพราะเกลียดน้ำหน้าไม่อยากจะพบกับนายวิง ซึ่งเป็นพ่อของแม่หวานก็ไม่ทราบได้ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่มีเรื่องกันกับนายวิงจนเวลาผ่านพ้นไปตั้งหลายเดือน หมู่ยิ่งก็ไม่ได้เยี่ยมกลายมาหาแม่หวานอีกเลย และแน่ละผู้ที่ต้องเสียใจและเป็นทุกข์อย่างมากก็คือแม่หวาน เพราะว่าคล้ายกับถูกหมู่ยิ่งหลอกลวงเชยชมแล้วก็ทอดทิ้งไปง่ายๆอย่างไม่มีเยื่อใย ทั้งๆที่ได้ร่วมก่อกำเนิดให้แก่ลูกร่วมกันและลูกในท้องก็เติบโตโดยลำดับจนใกล้กำหนดจะคลอดภายในอีกไม่ช้าไม่นานนี้แล้ว ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะตนก่อขึ้นด้วยความใจง่ายทำให้แม่หวานก็ต้องโศกเศร้าและอับอายชาวบ้านทั่วไป และมิหนำซ้ำพ่อก็ยิ่งเกรี้ยวกราดโดยมีเรื่องต้องด่าว่าให้กระเทือนชอกช้ำใจอีกทุกวันไม่ได้ขาด แต่แม่หวานก็ต้องทนโดยเก็บความขมขื่นไว้ในอกแต่ผู้เดียวจนกระทั่ง วันสำคัญในชีวิตของแม่หวานก็มาถึง แม่หวานเริ่มเจ็บท้องตั้งแต่ตอนเช้าความเจ็บปวดทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ ทำให้แม่หวานต้องร้องครวญครางเพราะว่าคล้ายได้รับความทรมานอันร้ายกาจ และเนื่องด้วยการคลอดบุตรครั้งนี้เป็นท้องแรกซ้ำคลอดที่บ้านโดยพึ่งหมอตำแยในถิ่นนี้เอง จนเวลาเย็นลูกในท้องก็ยังไม่คลอดแต่แม่หวานก็ต้องเจ็บปวดเหมือนจะขาดใจ กระทั่งถึงเวลาดึกของคืนวันนั้น แม่หวานซึ่งหมดเรี่ยวหมดแรงและสุดจะทนอยู่ต่อไปก็ตายด้วยการคลอดลูก โดยลูกในท้องก็พลอยตายตามแม่ไปด้วยเพราะไม่มีผู้ใดจะสามารถช่วยเหลือสองแม่ลูกนี้ไว้ได้เลย นายวิงและภรรยาก็ต้องเสียใจอย่างรุนแรงเหมือนว่าจะดำรงสติไว้ไม่อยู่ โดยรู้สึกว่าตัวต้องสูญเสียสิ่งที่รักไปโดยไม่มีหวังจะได้กลับคืนมาอีก และเมื่อทบทวนสืบสาวสาเหตุว่าการที่ลูกตัวต้องตายนั้นเพราะอะไรก็ปักใจลงโทษว่าเพราะหมู่ยิ่งเป็นต้นเหตุในเรื่องนี้ ถ้าหมู่ยิ่งไม่มาเกี่ยวข้องจนแม่หวานท้องแม่หวานก็ไม่ต้องตายเพราะการคลอดบุตร เพราะฉะนั้นจึงต้องการแก้แค้นแทนลูกสาวที่ตายไปโดยผูกอาฆาตเพื่อจะทำร้ายแก่หมู่ยิ่งให้สาสมกับความผิดที่เขาก่อขึ้น นายวิงเป็นคนมีนิสัยเอะอะผงผางชอบพูด และพูดโดยไม่สนใจว่าคนฟังจะชอบหรือไม่ชอบ ตลอดจนเมื่อโกรธเคืองอาฆาตผู้ใดก็มักจะแสดงออกมาอย่างเปิดเผยไม่ปิดบัง ฉะนั้นเรื่องที่นายวิงมุ่งอาฆาตต่อหมู่ยิ่งจึงเป็นเรื่องโจ่งแจ้ง โดยมีผู้นำความไปเล่าให้กับหมู่ยิ่งฟังโดยละเอียด เมื่อหมู่ยิ่งทราบเรื่องนี้โดยตลอดก็สั่งคนให้ไปส่งข่าวบอกนายวิงว่า เรื่องที่นายวิงต้องการจะทำร้ายตนเพื่อแก้แค้นลูกสาวนั้นหมู่ยิ่งจะเตรียมตัวรับนายวิงตามที่นายวิงถนัด จะด้วยปืนด้วยมีดด้วยไม้และจะทำกันซึ่งหน้าหรือลับหลังนั้นได้ทุกอย่าง ไม่คิดถอยหนีนายวิงเลยขอให้นายวิงกำหนดมาให้แน่นอนเถอะ พอนายวิงรู้เรื่องนี้เข้าอีกก็ยิ่งแค้นเพิ่มขึ้นและมุ่งเป็นศัตรูกับหมู่ยิ่งให้ถึงที่สุด เรื่องที่นายวิงและหมู่ยิ่งผูกเวรกันไว้นี้มีคนรู้กันทั่วไปทั้งหมู่บ้าน แม้แต่พระในวัดโบสถ์ก็พลอยรู้เรื่องนี้ด้วยโดยละเอียด หลวงพ่อทองเมื่อรู้เรื่องของนายวิงตลอดก็รู้สึกหนักใจ และต้องการจะหาทางยับยั้งเพื่อไม่ให้นายวิงกับหมู่ยิ่งผูกเวรต่อกันสืบไป เพราะคนในหมู่บ้านหลังวัดโบสถ์นี้ทุกคนไม่ว่าจะร่ำรวยหรือจะยากจนอย่างไร ก็ล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับวัดด้วยกันทั้งนั้น เพราะแต่ละคนก็นับถือพระพุทธศาสนาและทำบุญทำทานร่วมกันที่วัดนี้ ฉะนั้นเมื่อมีทุกข์หรือว่ามีสุขก็ควรที่ทางวัดจะต้องรู้และช่วยเหลือแนะนำในทางที่ถูกที่ควร เหตุนี้เมื่อท่านทราบว่านายวิงผูกอาฆาตมุ่งเป็นศัตรูต่อหมู่ยิ่งอย่างเปิดเผย ท่านก็เลยมีความวิตกและหนักใจเกรงว่านายวิงจะต้องเดือดร้อน ก็สั่งให้คนไปตามนายวิงมาพบท่านที่วัดในวันหนึ่ง เมื่อนายวิงมาหาท่านแล้วก็เริ่มสนทนากันด้วยเรื่องอื่นๆก่อน จนได้โอกาสหลวงพ่อทองก็ถามนายวิงว่าเออวิง คนเขาพูดกันหนาหูว่าเจ้าน่ะแค้นเคืองหมู่ยิ่งนักหนา ถึงกับมุ่งจะฆ่ากันเรื่องนี้เป็นความจริงเหรอ คำถามของหลวงพ่อทองคล้ายจะกระพือพัดไฟ คือความแค้นของนายวิงให้ลุกโพลงขึ้นมาอีก จริงครับหลวงพ่อ ชาตินี้ถ้าผมยังไม่ได้จัดการล้างแค้นไอ้หมู่ยิ่งให้สาสม ถึงตายผมก็คงนอนตาไม่หลับสนิทได้ มันก่อกรรมทำเข็ญให้ผมต้องเจ็บใจอย่างสุดแสนถึงขนาดทีเดียวละครับ เออที่เจ้าว่าหมู่ยิ่งทำให้เจ้าต้องเจ็บใจมากนั้นเจ้าเอาเรื่องอะไรมาคิด ถึงได้เจ็บใจถึงกับอาฆาตเขาอย่างรุนแรงอย่างนี้ อ้าว ลูกสาวผมทั้งคน รวมทั้งหลานที่อยู่ในท้องแม่มันที่ต้องตายพร้อมกันไม่ใช่เพราะไอ้หมู่ยิ่งคนนี้เป็นต้นเหตุหรอกเหรอครับ เออทำไมระวิง ถ้านางหวานไม่ได้กับหมู่ยิ่ง แล้วนางหวานจะไม่ตายอย่างนั้นเหรอก็อย่างนั้นสิครับ หมู่ยิ่งมันทำลายลูกสาวผมจนท้อง เมื่อท้องกับมันแล้วมันกลับทอดทิ้ง ลูกสาวผมถึงได้ตายเพราะออกลูกแล้วอย่างนี้หลวงพ่อไม่ให้ผมแค้นมันหรอครับ เดี๋ยววิง ถ้านางหวานได้คนอื่นเป็นผัว และเมื่อมีท้องกับผัวเขา แต่ต่อมาก็ต้องตายเพราะการคลอดบุตรเหมือนกันอย่างนี้ เจ้าจะโกรธผู้ชายที่เป็นผัวของนางหวานไหม ว่าเขาเป็นต้นเหตุทำให้นางหวานต้องตาย ถูกถามเขาอย่างนี้นายวิงถึงกับอึ้ง แต่ก็ยังตอบเลี่ยงไปอีกมันคนละอย่างกันนี่ครับ ถ้าลูกผมมันได้ผัวแล้วมันรับเลี้ยงออกหน้าออกตาถึงตายเพราะการออกลูกมันก็เป็นเรื่องสุดแต่เวรแต่กรรมผมจะไปโกรธผัวมันทำไมล่ะครับ วิง การเลี้ยงลูกสาวน่ะเป็นเรื่องลำบากนะ เพราะว่าส่วนมากกับพ่อแม่ก็ปกครองลูกได้แต่ร่างกายส่วนใจเขานั้นน่ะเขาปกครองของเขาเอง พ่อแม่บังคับเขาไม่ค่อยได้ จริงอยู่เรื่องที่หมู่ยิ่งล่วงเกินจนได้เสียกับนางหวานนั้น ถ้าเราจะว่าหมู่ยิ่งไม่ดีก็ต้องว่านางหวานมันไม่ดีเหมือนกัน ที่ใจง่ายยอมเป็นเมียหมู่ยิ่งทั้งๆที่มันก็ยังไม่ได้แต่งงานกันตามประเพณี แล้วก็ฝ่าฝืนน้ำใจของพ่อแม่ แต่เรื่องมันแล้วไปแล้วเราจะแก้ไขยังไงได้ ลูกเราไม่รักดีเองพ่อแม่ถึงต้องพลอยขายหน้าคนอื่นไปด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าเจ้ายังติดใจว่าหมู่ยิ่งผิดนางหวานก็ผิดและเจ้าก็ผิดด้วยเพราะปล่อยให้ลูกสาวคุ้นเคยแล้วใกล้ชิดกับผู้ชายจนเกินไป โบราณก็สอนไว้ว่าน้ำตาลใกล้มดหรือจะอดได้ นี่เราปล่อยลูกสาวไว้ใกล้ผู้ชายถึงต้องเสียทีเขาทั้งนี้เรื่องการตายของนางหวานเรื่องนี้เจ้าก็ต้องรู้ต้องเข้าใจให้ดีเหมือนกัน คนเรานั้นเกิดมาเท่าไหร่ก็ต้องตายหมดเท่านั้นหนีอะไรก็พอหนีได้ แต่หนีความตายเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้น ถ้าไม่ตายตอนยังเด็กอยู่ก็ต้องตายตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ยังหนุ่มยังสาวไม่ตายก็ต้องตายตอนแก่ รวมลงในเรื่องที่ว่าต้องตายทุกคน เราไม่เผาเขาเขาก็ต้องเผาเรา ส่วนเรื่องที่ว่าใครจะอยู่ได้นานอายุยืนหรืออยู่ได้ไม่นานอายุสั้นนั้นอันนี้สุดแต่กรรมที่แต่ละคนทำไว้เองในกาลก่อน นางหวานลูกสาวของเจ้าที่ต้องตายตั้งแต่เมื่ออายุยังน้อยอยู่ เป็นเรื่องของผลกรรมแต่อดีตตามติดมาสนองเขา และที่ต้องตายเพราะการคลอดบุตรนั้นถ้าเจ้าคิดให้ยาวเรื่องมันก็มาก แต่ถ้าคิดเพียงสั้นๆโดยคิดว่ากรรมได้กำหนดชีวิตนางหวานไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ลิขิตมาว่าต้องตายอย่างนี้ก็คงหายวุ่นวายใจได้ ฉันถึงอยากจะเตือนสติเพื่อให้เจ้าคิดตามแนวที่ฉันแนะ โดยนึกถึงอำนาจของกรรมเพื่อปลอบใจตัวเองในยามทุกโศกจะเป็นประโยชน์กว่าคิดให้ยุ่งยากอย่างที่เจ้าคิดมาแล้วนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องที่เจ้ามุ่งอาฆาตจองเวรกับหมู่ยิ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดมากไม่ถูกไม่ควรเลย เจ้าก็นับถือพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนระงับการจองเวรไม่ให้จองเวรต่อกัน แม้พระองค์เองก็ทรงปฏิบัติเพื่อเป็นตัวอย่างให้พวกเราปฏิบัติตามกัน ถ้าเจ้ามุ่งจองเวรเขาก็ชื่อว่าฝ่าฝืนพระพุทธโอวาทและไม่เคารพ ต่อคำสอนของพระองค์ และในเรื่องนี้ ถึงเจ้าจะมุ่งจองล้างจองผลาญเขาโดยทำได้สำเร็จสมความตั้งใจ ก็ใช่ว่าเมื่อทำไปแล้วเจ้าจะมีความสุขได้กลับจะต้องเดือดร้อนทุกข์ยากอย่างสาหัส เพราะประพฤติฝ่าฝืนพระราชกำหนดกฎหมายต้องได้รับโทษทันลำบากไปจนตลอดชีวิต แล้วเจ้าได้อะไรตอบแทนเปล่าเลยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้ปรากฏเลย ถึงฆ่าเขาได้แต่เขาตายแล้วเราก็ต้องมีความผิด นอกจากนั้นคนตายเขาก็มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่และผู้รักใคร่นับถือ การทำให้คนเหล่านั้นต้องโศกเศร้าเสียใจแค้นเคือง เพราะคนที่เขารักและเกี่ยวข้องกับเขาต้องตายไปมันเป็นบาปอย่างหนัก โดยสร้างความทุกข์ให้เกิดกับคนอีกมากไม่ใช่เป็นเรื่องดิบดีหรือทำไปแล้วจะสุขสบายอะไร เพราะฉะนั้นฉันจึงต้องการจะพูดเตือนเจ้าตรงๆเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ตรึกตรองดูให้รอบคอบ ทั้งนี้ก็เพราะสงสารเจ้าที่หวังดีต่อเจ้าไอ้เรื่องความทุกข์ของเจ้านั้นทำไมฉันและคนอื่นๆจะไม่รู้รู้ดีทั่วกันว่าเจ้าต้องโศกเศร้าเสียใจขนาดไหน แต่ไม่รู้จะช่วยเจ้าได้ยังไงนอกจากพยายามเพื่อไม่ให้เจ้าต้องทุกข์ยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีก เท่าที่ฉันชี้แจงให้ฟังอย่างยืดยาวนี้ก็เพื่อเตือนสติเจ้า ส่วนเรื่องที่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่นั้นก็สุดแต่จะคิดเอาฉันบังคับเจ้าไม่ได้ พูดจบหลวงพ่อทองก็สังเกตดูกิริยาของนายวิงต่อไป ส่วนนายวิงนั้นนั่งเงียบทำตาปริบปริบไม่ตอบไม่โต้แย้งอะไรทั้งสิ้น คล้ายกับจะได้สติแล้วก็เห็นจริงตามที่หลวงพ่อทองแนะนำนั้นทุกประการครับ